วิธีสมัครแอปพลิเคชัน Tinder ใหม่ล่าสุดอย่างง่ายละเอียดมากที่สุด ในคลิปนี้ครับผมจะสอนคุณสมัครแอปพลิเคชัน Tinder นะครับ แอปพลิเคชัน Tinder คือแอปหาคู่นะครับที่มีคนดาวน์โหลดเป็นอันดับเยอะๆมากเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ซึ่งดังมากๆเลยนะฮะก็เป็นแอปที่ดีมากๆ มีคนใช้เรียกได้ว่าทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แค่เฉพาะในประเทศไทยนะครับ ทั่วโลกมีหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเล่นแอป Tinder แล้วคุณสามารถพบเจอคนได้ทั่วโลกนะไม่ว่าจะเป็นคน สหรัฐอเมริกานะครับ เยอรมันนะฮะจีน นะฮะ ญี่ปุ่น เกาหลีอะไรอย่างนี้นะฮะก็สามารถมีโอกาสได้พบเจออังกฤษอะไรอย่างนี้นะฮะได้หมดเพราะว่าแอปนี้ รวบรวมนะครับก็คือคนเล่นทั่วโลกนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เราสามารถเจอได้นะครับทั่วโลก โดยคุณสามารถ ปักหมุดไปหาในที่ต่างๆที่คุณต้องการจะไปได้นั่นเองนะครับ ก็สามารถได้แมทได้พูดคุยนะครับ ได้ในแอปนี้เนี่ยก็มีหนุ่มหล่อเยอะมากนะครับ แล้วก็สาวสวยเยอะมากเลย ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนสมัครนะครับผมแล้วก็จะสอนตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ที่เมื่อคุณสมัคร แอป Tinder เสร็จแล้วคุณจะได้เตรียมพร้อมเพื่อที่จะไปพบเจอนะครับ เพื่อนถ้าคุณต้องการมาเพื่อนหรือแฟนหรือคู่นะครับ ก็ได้ให้ได้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ต้องดาวน์โหลดแอป Tinder มาก่อนนะครับดาวน์โหลดแอป Tinder ครับแอป Tinder เนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ Tinder แชทคุยนะครับ หาเพื่อนแฟนนะครับ ถ้าคุณสังเกตนะครับเนี่ยเวลาคุณจะพิมพ์นะครับ คุณพิมพ์แปลว่า TINDER แบบนี้นะครับ ในช่องค้นหา ถ้าคุณเป็น Android เข้า Play Store นะ ถ้าคุณเป็น iOS ก็เข้า App Store นั่นเองนะครับ ข้อสำคัญคือคุณจะต้องดูด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นบริษัท ที่จัดทำนะครับ จะต้องเขียนว่า Tinder แบบนี้ ซึ่งเป็น บริษัทที่ถูกต้องนะ ถ้าเป็นบริษัทที่ไม่ถูกต้องเนี่ย บางทีคุณอาจจะโดนแฮ็กข้อมูลทางบัญชีธนาคารบัตรเครดิตได้ ต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะครับ โอเค พอคุณดาวน์โหลดและติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลย แต่ผมจะเปิดที่หน้าจอเพื่อให้คุณได้เห็นแอปก็เป็นแบบนี้นะครับ เปิดเข้ามาเลยครับ Tinder พอเปิดแอป Tinder มาครับ ก็จะรอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ แอป Tinder พอมาอย่างนี้เสร็จนะครับ ก็จะมีขึ้นว่าเมื่อคุณคลิกเข้าสู่ระบบครับ คุณได้ยอมรับเงื่อนไขการงานของเรานะครับ ดูวิธีการใช้ข้อมูลของเราอะไรอย่างนี้นะฮะ วิธีการสมัครนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะฮะ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะจริงๆแล้วสามารถสมัครโดยใช้ Google Facebook แล้วก็เบอร์ได้ ผมจะใช้เบอร์นะครับ เพราะว่าเบอร์เนี่ยบางทีอยู่กับเราไปนานๆนะครับ แล้วเราจำเบอร์ได้ดีนะฮะ ก็จะใช้เบอร์ในการสอนสมัครในคลิปนี้นะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์หมายเลขโทรศัพท์นะครับ กดครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็จะให้คุณใส่เบอร์โทรศัพท์หมายเลขตรงนี้นะฮะ ข้อสำคัญคือตรงส่วนนี้นะฮะ ก็คือเป็นรหัสเบอร์ของประเทศนั้นๆนะครับ ในกรณีถ้าเกิดเป็นคนไทยก็จะขึ้น TH บวก66 แต่ถ้าคุณเป็นประเทศอื่นนะครับ ก็ต้องกด ตรงนี้เปิดออกมานะครับ เป็นประเทศอะไรก็เลือกไปได้เลยนะฮะ ได้หมดทุกประเทศเลยครับ สมมุติว่าพอคุณเลือกเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ผมเลือกประเทศไทยนะฮะ จะพิมพ์หาตรงนี้ก็ได้นะครับว่าไทย นะก็จะมาสมมติว่าสหรัฐนะมีไหม สหรัฐมีนะครับสหรัฐอเมริกาเป็นบวก1ของเราเป็นประเทศไทยก็เขียนไทยไป คือทางระบบเขาก็ใส่ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปครับ กดวางไปได้เลยนะครับอันนี้ผมมีเบอร์อยู่แล้วก็วางไปคุณเป็นเบอร์อะไรคุณก็พิมพ์นะครับอย่าใส่เบอร์เดียวกับผมนะ เพราะว่าถ้าคุณใส่เบอร์เดียวกับผม ข้อความนี้ก็จะส่งมาที่เบอร์ผมนะครับ คือตรงนี้เอาเบอร์ของคุณที่คุณต้องการจะใช้สมัครนะครับ พอใส่ปุ๊บก็ จะสามารถทำการสมัครได้เลยนะครับ แล้วเบอร์นี้นะถ้าคุณอยากติดต่อผม คุณสามารถ add ไลน์ได้ ก็ติดต่อผมได้โดยกดชื่อนี้จะมีไลน์ add ไลน์ตรงนั้น แล้วมาสอบถามกันได้นะครับ ก็ติดต่อผมผ่านทางไลน์เนี่ยจะดีกว่านะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ก็ฟรีด้วยนะครับตรงไลน์นะฮะแต่ก็เมื่อคุณแตะต่อไป Tinder จะส่งข้อความพร้อมรหัสยืนยันให้กับคุณมีค่าบริการส่งข้อความใช้งานข้อมูลอินเทอร์เน็ตคุณสามารถใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่ได้รับการยืนยันแล้วเข้าสู่ระบบได้ ดูเพิ่มเติมนะครับผมตรงนี้พอคุณชัวร์ชัดเจนแล้วนะครับ ว่าเบอร์ถูกต้องนะครับก็กดต่อไปตรงด้านล่างได้เลย กดต่อไปครับ กดครับ พอคุณกดต่อไปครับ ให้ดูรหัสยืนยันที่ส่งมาในเบอร์มือถือของคุณนะครับ รอสักครู่นะครับ จะมีรหัสยืนยันส่งมาที่ข้อความมือถือของคุณ ก็รอสักพักนะครับ พอรหัสส่งมาที่ข้อความแล้ว คุณก็กรอกลงไปนะฮะเดี๋ยวผมรอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดรหัสไม่ส่งนะครับ คุณสามารถกดตรงนี้ส่งอีกครั้งหนึ่งให้รหัส ได้ส่งมาได้นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดไม่ส่งนะก็กดส่งอีกครั้ง นะฮะพอกดส่งอีกครั้งก็รอสักครู่นะครับ เขาจะส่งรหัสมาให้นะฮะ พอส่งรหัสมาให้แล้วนะครับ คุณก็ดูรหัสให้ถูกต้อง จากนั้นก็กรอกไปรหัสนี้เนี่ยเป็นรหัส one time password หรือว่า OTP นะครับ คือเป็น password ที่ใช้ครั้งเดียวนั่นเองนะฮะ ก็ดังนั้นเนี่ย ก็จะปลอดภัยมากเลยนะครับ ทุกครั้งเนี่ยถ้าคุณเข้ามาตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ผมใส่ โอเค ใส่เรียบร้อยครับ พอเรียบร้อยก็เสร็จแล้วก็กดต่อไปตรงด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะฮะ กดต่อไปครับ หลังจากพอกดต่อไปเสร็จตรงนี้คุณ ก็เขาบอกว่าอีเมลของคุณคืออะไรด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสี่ยงต่อการเข้าถึงคนอื่นจะเข้าถึงบัญชีคุณ ก็ แนะนำว่าต้องใส่อีเมลด้วยนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะ โอเค ใส่อีเมลนะครับ พอใส่อีเมลเสร็จนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดต่อไปได้เลยนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยเช็คให้ถูกต้องนะครับ พอชัวร์แล้วก็กดต่อไปครับ พอกดต่อไปเสร็จก็รอระบบสักครู่นะครับ เขาก็บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ Tinder กรุณาปฏิบัติตามกฎกติกาของเราด้วยนะ เป็นตัวของตัวเองนะครับ ตรวจสอบให้แน่ใจว่ารูปภาพอายุประวัติของคุณตรงตามความจริงนะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบส่งข้อมูล กับเดทนะครับอย่าเพิ่งรีบให้ข้อมูลส่วนตัวกับใคร เดทอย่างปลอดภัย คิดก่อนทำให้เกียรติสมาชิกคนอื่น ปฏิบัติต่อคนอื่นเขาเหมือนอยากให้เขาปฏิบัติกับคุณนะครับ เป็นหูเป็นตาให้การถ้าเห็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็รายงานได้เลยนะครับ ชัวร์แล้วอ่านชัดเจนแล้วกดยอมรับ ฉันยอมรับข้างล่างได้เลยครับ กดฉันยอมรับครับ พอกดฉันยอมรับเสร็จตรงนี้เขาจะให้คุณตั้งชื่อนะฮะ ก็ตั้งไปได้เลยนะครับ สมมติผมตั้งชื่อแบบนี้ได้เลยนะ เขาบอกชื่อนี้จะถูกใช้ใน Tinder และไม่สามารถแก้ไขได้อีก ก็คือชื่อต้องตั้งให้ดีนะครับ ตั้งทีเดียวจบเลยนะครับ สมมุติถ้าคุณตั้งชื่อที่คุณไม่ชอบไม่ได้นะ เอาชื่อดีๆ ที่แบบว่าคุณคิดว่าจะไม่เปลี่ยนตลอดเลย เพราะว่าถ้าเปลี่ยนก็ต้องสมัครใหม่นะครับ แต่อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าชื่อนี้จะถูกใช้ใน Tinder ไม่สามารถแก้ไขได้อีก ดังนั้นต้องเอาชื่อที่ชัวร์มั่นใจนะครับ โอเค ก็ชัวร์แล้วว่าใช้ชื่อนี้นะครับ ก็กดต่อไปด้านล่างได้เลยนะฮะ กดต่อไปครับ กดต่อไปเสร็จก็ให้ใส่วันเกิดของคุณนะครับ ก็ใส่ไปครับ วันเกิดวันไหนนะฮะ D ก็คือเดทนะครับ ก็คือวันที่ เดือน M ก็คือมันนะครับ ย่อมาจากเดือน ปีก็คือปีนะครับ ก็ใส่ไป ตรงนี้เขาบอกวันเกิดของฉันคือ เขาบอกว่าสมาชิกคนอื่นเนี่ยจะเห็นอายุของคุณได้ด้วย เขาก็จะดูปีอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปคำนวณอายุของคุณนะครับ แล้วก็จะขึ้นในโปรไฟล์ของคุณ ชัวร์แล้วกดต่อไปได้เลยนะครับ กดต่อไปครับ พอกดต่อไปเสร็จเขาบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ผมเป็นผู้ชาย เป็นอื่นๆก็บอกได้นะครับ เริ่มพิมพ์ได้เลย จะว่ายังไงก็สามารถพิมพ์ได้นะฮะ เป็น เพศที่3นะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ คุณจะเป็นประเภทไหนก็ดีทั้งหมดนะครับ ทุกคนเท่าเทียมกันครับ เรามากดตรงผู้ชายนะครับ ผมเป็นผู้ชายนะ ก็ใส่ผู้ชาย แล้วก็คุณจะสามารถให้แสดงเพศของฉันบนโปรไฟล์ด้วย หรือจะไม่แสดงก็ได้นะครับ ผมแสดงเพศของฉันบนโปรไฟล์ แล้วกดต่อไปตรงนี้ได้เลย กดต่อไปครับ พอกดต่อไปเสร็จครับ เขาบอกรสนิยมทางเพศของฉันคืออะไรนะครับ คุณก็เลือกไปนะครับ ของผมเนี่ย ผมบอกชอบ ผมชอบเพศตรงข้ามนะครับ ก็ใส่ไปนะ บางคนบอกว่า เป็นอะไรก็ว่าไป เกย์ เลสเบี้ยน ไบเซ็กชวล ไม่ฝักใฝ่ทางเพศนะครับ เดมิเซ็กชวล นะครับ รักได้ทุกเพศ queer นะครับผม ยังค้นหาตัวตนอยู่นะครับ เป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณเลยนะครับ เป็นตัวคุณนะฮะ ก็สามารถกดแสดงรสนิยมของฉันบนโปรไฟล์ได้นะครับ ถ้าคุณติ๊กอย่างนี้ก็จะแสดงว่าชอบเพศตรงข้ามของผมเนี่ยเขาก็จะอยู่บนโปรไฟล์ นะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดต่อไปครับ พอต่อไปเสร็จจากนั้นเขาบอกว่า คุณอยากจะให้ระบบของ Tinder แสดงผู้หญิงหรือผู้ชายหรือทุกคนนะครับ ผมแสดงผู้หญิงนะฮะ ถ้าคุณบอกว่าแสดงผู้ชายก็ผู้ชาย ถ้าแสดงทุกคนก็คือเห็นทั้งชายหญิงได้หมดนะครับ อันนี้ผมเอาผู้หญิง แล้วกดต่อไปได้เลยนะฮะ กดต่อไปครับ กดต่อไปเสร็จให้ถ่ายสถานศึกษานะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณจะใส่ที่ไหนก็ได้นะครับ ในกรณีนี้สมมุติผมใส่ สมมุติว่าใส่ที่กุ้ยหลินแล้วกันนะครับ กุ้ยหลินประเทศจีนนะฮะก็ใส่ไป ก็กดต่อไปตรงนี้ได้เลยนะครับ กดต่อไปครับ พอกดต่อไปเขาให้เลือก passion passion เนี่ยดียังไงก็คือเมื่อคุณเจอคนที่ passion ตรงกันนะครับเขาก็จะมีการแจ้งเตือนด้วยเวลาคุณจะ match นะฮะก็จะแบบบอกว่าคนนี้ passion ดีกว่าคุณมีโอกาสจะ match มากขึ้นนะครับ คุณจะใช้ super like หรืออะไรไหมนู่นนี่นั่นนะครับอย่างเช่นผมมาเวล ชอบภาพยนตร์อะไรเงี้ยสมมุตินะ ก็ว่ายน้ำ มีให้หมดเลยนะครับ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ตัวคุณเลยนะฮะสมมุตินะชอบเพลง นะครับช้อปปิ้งออนไลน์ออกกำลังกาย เขาเลือกได้ 5 อย่างนะครับคุณก็เลือกไป สมมติว่า เปลี่ยนจากช้อปปิ้งออนไลน์เป็นออกกำลังกายแทนนี่ไป พอชัวร์แล้วนะครับ มั่นใจแล้วเลือก passion เสร็จแล้วนะฮะมีเยอะเลยนะจริงๆโอ้โหเยอะมาก ก็กดพอชัวร์แล้วก็กดต่อไปได้เลยด้านล่างครับ กดต่อไปครับ ตรงนี้เขาให้ทำการเพิ่มรูปภาพนะครับ อย่างน้อย 2 รูปเพื่อดำเนินการต่อนะ เขาบังคับด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มรูปภาพ 2 รูปนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มไปนะฮะ กดปุ๊บ แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับ เข้าถึงรูปภาพเพื่ออัปโหลดรูปภาพจากอุปกรณ์ของคุณนะครับ ก็กดโอเค จากนั้นก็กดอนุญาต ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ คุณก็ กดแกลเลอรี่นะครับ แล้วก็เลือกภาพได้เลยนะครับ แต่ละเครื่องก็จะคล้ายๆกับแบบนี้นะฮะผมจะเลือกให้เสร็จนะครับ เลือกให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาต่อกันครับ พอคุณเลือกรูปภาพได้แล้วนะครับ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ กดเลือกไปเลยนะฮะ ก็เลือกรูปที่คุณต้องการเลือกนะครับพอเลือกเสร็จก็สามารถปรับแต่งรูปได้นะครับ ก็กดได้ สามารถเลือกทีหนึ่ง2ภาพก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถมาดูรูปแรกที่คุณเลือกไว้ว่าปรับแต่งว่าจะเอาตรงไหนนะครับ ให้ตรงไหนเด่น ก็ลองจัดระเบียบดูนะฮะ โอเคเราปรับแต่งอีกรูปหนึ่งก็ได้นะครับ ว่าจะเอาตรงไหนเด่น หรือว่าจะเอาแบบเดิมๆเลยก็ได้ได้หมดนะครับซูมเข้าซูมออกอะไรอย่างนี้ได้หมด พอคุณเลือกเรียบร้อยนะครับว่าเอารูปไหนแบบชัวร์ๆแล้วนะฮะ ก็ให้คุณกดตรงนี้ครับถัดไปตรงนี้ได้เลยกดถัดไปกดครับถัดไปครับ พอกดถัดไปเสร็จปุ๊บระบบก็ให้คุณย้อนออกไปก่อนนะ พอย้อนมาปุ๊บระบบก็จะใส่รูปไปเรียบร้อยครับ2ภาพต้องใส่อย่างน้อย2ภาพนะเพิ่มรูปภาพอย่างน้อย2รูปเพื่อดำเนินการต่อถ้าใส่รูปเดียวเนี่ยก็ดำเนินการต่อไม่ได้นะครับนะฮะ แต่ว่าไม่แน่นะครับก็ลองดูแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่หมดเลยก็ยิ่งดีนะครับโอกาสแมทใครเนี่ยก็จะมีโอกาสมากขึ้นถ้าคุณทำตามใส่ภาพทุกภาพนะครับ พอใส่เสร็จก็กดต่อไปตรงนี้ได้เลยนะครับกดต่อไปครับกดครับ พอกดต่อไปก็รอสักครู่นะครับระบบ จะ ทำงานทำการนี้ครับเปิดใช้งาน location คุณจะต้องเปิดใช้งาน location ก่อนนะครับผมจะเปิดใช้งาน location เปิดเลยครับ เพื่อจะได้รับการ match นะครับ เรียบร้อยนะครับผมก็ทำการเข้าใช้งานเรียบร้อยนะครับเปิดใช้งาน location เรียบร้อย นี่ก็คือผมสามารถเข้าบอกว่าไม่อยากเจอคนรู้จักใช่ไหมนะครับถ้าไม่อยากเจอก็ได้นะครับคนรู้จักของคุณก็กดต่อไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คอปอัปเดตคนรู้จักในเครื่องแล้วก็ลบออกบล็อกรายชื่อไปได้นะครับโอเค ในกรณีเนี่ยผมยังไม่ทำถ้าคุณจะทำก็ทำได้นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็มาหน้าหลักตรงนี้แล้วนะครับก็นี่คือทำการสมัคร แล้วเดี๋ยวผมจะสอนการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับก็ตั้งค่าเบื้องต้นเนี่ยให้คุณเข้าไปที่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ อันที่4นะครับแมทเนี่ย แล้วก็กดเข้าตรงนี้นะครับรูปคนตรงนี้ รูปของคุณนะฮะด้านบน กดเข้าไปได้เลยนะครับรูปคนปั๊บ พอกดเข้าเสร็จครับเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับการตั้งค่าที่ผมอยากจะให้คุณทำนะครับจริงๆเนี่ยมีหลายอย่างนะครับแต่เบื้องต้นเลยก็คือคุณควรจะดู ภาพของคุณเลือกภาพของคุณให้ดีนะครับแล้วก็เมนูการตั้งค่าตรงนี้นะฮะ ตรงส่วนของ เดี๋ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้กดตรงนี้ เมนูตั้งค่าผมมีทำเอาไว้แล้วตั้งค่านะครับเดี๋ยวคุณไปดูได้นะครับวิธีการตั้งค่ายืนยันตัวตนเนี่ยผมมีทำคลิปเอาไว้แล้วเดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบหลังวิดีโอนี้มีหมดนะครับเกี่ยวกับ Tinder เนี่ยสอนไว้เยอะมากเลยนะครับนี่เดี๋ยวมาสอนตั้งค่าเบื้องต้นกดตรงนี้นะครับเปลี่ยน พอเปลี่ยนตรงนี้จะมีรูปใช่ไหมครับข้อสำคัญคือตรงนี้นะครับคือการเขียนข้อมูลตรงนี้แล้วก็คือการ ใส่ราศีสัตว์เลี้ยงสูบบุหรี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้คุณใส่ทุกอย่างที่เป็นตัวคุณให้หมดนะครับ คุณไปไล่ใส่ดูให้ครบนะครับ จริงๆเนี่ยผมมีสอนใส่อะไรไว้หมดแล้ว ตั้งค่าการเขียนยังไงให้ ดึงดูดนะครับ ได้แฟนอย่างไวที่สุด ได้คนที่คุณต้องการอย่างไวที่สุดนะครับ เดี๋ยวหลังวิดีโอนี้มีหมดเลยนะครับ แต่ในตรงนี้เนี่ยผมบอกเบื้องต้นเลยว่าบอกก่อนเลยก็คือมืออาชีพเลยนะมันก็ไม่ถึงเบื้องต้นมันเป็นมืออาชีพนะครับ อันนี้เนี่ยคือการทำแบบมืออาชีพก็คือ คุณควรจะใส่ให้ครบทุกช่อง เนี่ยเพิ่ม Spotify ของคุณนะครับเพลงประจำตัวของคุณ Instagram หรืออะไรเงี้ยใส่ให้ครบทุกอันถ้ามีนะครับ ก็ใส่ให้หมด ลิงก์เข้าไปให้ครบนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้คุณกับเขาเนี่ย ได้มีโอกาสที่จะ คุณได้แมทคนที่คุณต้องการไวขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการแก้ไข ก็คือเข้ามาตรงนี้เพื่อแก้ไขโปรไฟล์แล้วผมก็มาเล่าเรื่องสำคัญนี้นะครับนี่ก็คือการตั้งค่า แบบทำให้คุณที่ สามารถที่ตั้งแล้วพร้อมที่จะ เจอคนที่คุณต้องการนะฮะโอเคครับ นี่ก็คือล่าสุดครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านเลยนะครับสำหรับการสมัคร แอป Tinder แล้วก็สอน นะครับทำยังไงที่คุณ จะมีโอกาสที่จะแมทกับคนอื่นได้มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแมทแบบไวขึ้นกว่านี้อีก ผมมีทำคลิปสอนเอาไว้แล้ว เป็นวิธีการเล่นแอป Tinder อย่างไรให้ได้แฟนอย่างไวที่สุด รวมถึงเล่นแอป Tinder มีเยอะเลยนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับทำอย่างไรอะไรแบบไหนนะครับ หลังวิดีโอนี้ไปดูได้ผมมีทำ playlist เอาไว้ให้แล้วนะครับรวมถึงอะไรต่างๆเนี่ยมีรายละเอียดเกี่ยวกับ Tinder เยอะเลยนะครับสำหรับวันนี้ในคลิปนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมคืบหน้าจากนี้จะมาฝากทุกท่านก่อนใครขอบคุณมากครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับอ๋อเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ถ้าคุณอยากติดต่อผมกดชื่อคลิปนี้ จะมีไลน์แอดไลน์ตรงนั้นแล้วมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปจริงแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ถ้าเกิดคุณชอบความรู้การสร้างกิจการออนไลน์แบบนี้ที่ผมสอน สามารถกดติดตามทาง YouTube กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง ให้ผมได้นะครับ ถ้าเกิดคุณดูทาง Facebook ก็กด ไลค์กดติดตามแล้วกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมเจทรงชัยจิระชูพันธ์ สวัสดีครับ